เอาเต็มตัวนะครับกรรมการไปเยี่ยมแล้ว
พูดจริงทำจริงนะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับ
เอาสีเหลืองไม่เห็นขึ้นสแตนเลยครับ
รีบขึ้นสแตนเลยนะครับความสะอาดรีบเก็บนะครับ
สีแดงคะตอนนี้ เดินไปครึ่งสนามแล้วนะคะสีแดง
สีแดงครับ
หาว่าโคศกพูดเล่นอยู่เรื่อย
กำลังจะถึงแล้วนะสีแดงนะ เตรียมโชว์เลยลูก
ห้านาทีนะครับอย่าลืมนะครับ จับเวลานะครับห้านาทีหลังจากคณะกรรมการไปถึงหน้าสแตนนะครับ สีชมพูโพนี่ไม่น่าห่วงที่เต็มสแตนและเป็นห่วงไอ้อัศดงเทวาเนี่ยนะครับ ฮะ เหมือนกับฟันไม่ได้สีแค่วหลอมาเลยนะครับ
เหรอ คณะสีแดงนะคะ นำโดยคุณครูสุภาพรชูชัยนะคะคุณครูวันเพ็ญชูชัยคุณครูประจักษ์ทองคุณครูสุภาพรแสงนะคะครูสุภานีอุดรศักดิ์ครูชนิกาปัญญาคุณครูมาติกาจันทราคุณครู คุณเสมอ คุณครูสายรถเยอะค่ะเยอะ
ที่อ่านรายชื่อคือรายชื่อคุณครูที่เราจะไปหาใช่ไหมครับ นะครับ ก็ต้องเตรียมเตรียมไว้นะครับกับคุณครูทุกท่านนะครับด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ สุดยอดมากๆนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะตัวกระโดดกระโดดข้างหน้าเนี่ยครับ กระโดดไม่ดีนะครับกระโดดเข้าใส่ท่านผอนะครับ
แต่ผมยังประทับใจสีแดงนะครับสีมาสคอตด้วยนะครับสีฟ้านะครับ
โอ้โหท่ากระโดดครับ
ตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ครับ เป็นสีที่กระโดดได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ ใช่ครับ